เอาแล้วครับพี่น้อง บอกฮู้ซ้ำแขนได้ฮู้นี่
จ้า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  นี่ นี่ จ้า มานี่ มานี่ เห็นบ่ เห็นบ่น่ะ หางมันไง เห็นบ่น่ะ
ว้า
เห็นอยู่ พูดน่ะ พูดน่ะ
กิ่งแล้วพี่น้อง
ป๊าด
หางกิ่ง หางกิ่ง
เจ้านี่กินเบ็ดบ่ มันถอยขึ้นเทิง
พูดน่ะ พูดน่ะ พี่น้อง
ป๊าด ตัวใหญ่ ป๊าด จาน จาน
พี่น้องเห็นมันเลื้อยบ่ พูดน่ะ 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 พูดน่ะ
พูดน่ะ พูดน่ะ เห็นอยู่บ่ พูดน่ะ พูดน่ะ เห็นอยู่บ่
บ่กิน
มันกินเบ็ดบ่นั่น
บ่ บ่ ลูก ลูก มีลูก
โอ้ย บ่กินเบ็ดบาดนี้
บัง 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 บังเป็นท่อนเป็นท่อน จับวางลงในหม้อเลย คั่วแล้ว เอาลงหม้อเลยแม่นบ่พี่
ครับ
บ่ต้องเอาไปค้างไฟแม่นบ่ ใส่ค้างพร้อมกันทีเดียวแม่นบ่
ทีเดียวเลย คั่วทีเดียวเลย
อันที่เห็นในนี่คือเลือดนะครับ เพิ่นสิบ่เอาเลือดออก คล้ายๆว่าหมูน้ำตกแม่นบ่ เออ ปลาไหลน้ำตก ให้มันนัวนะครับ อ่อมน้ำตก อ่อมปลาไหลน้ำตก สูตรใต้แม่นบ่นี่ อู้
เอาบ่เทออกบ่นะ
ชูรสลงไปแล้ว อันนี้ โอ้ อันนี้เครื่องตะไคร้กับบักพริกแห้ง น้ำลงไปพร้อม โอ้ ล้างครก
โอ้ พริกเป็นตาเผ็ดบ่ล่ะ
จำเลียง จำเลียง อู้ สูตรนี้สิบ่เอาเลือดออกนะครับ
ผู้ใดว่ามันคาว แต่ว่าตอนนี้อย่าไปคนมัน
ปง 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 เออ
โอ้ ทางเขาเอ่ยมา มันเราสิมาส่งอันนั้นอยู่
แก่ข้าวแบบหน่อย เออ
หายไง
โอ้ อ้ากันนะ เอา ชิมออมเย็นกันนะ
เออ สูตรหมอมันไข่นะ ผมเห็นบ่เลี้ยงไว้หูอยู่นี่ นี่ก็ไข่เนี่ย
โอ้ย ไข่เย็นไข่ ได้ ออมเย็นพี่น้อง ใส่ผัก
กินเย็นตัวหน่อยมันก็ยังกินเดือนบ่แซ่บบ่มัก
สวัสดีครับผม ลงทงอีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ ไปลุยกันครับพี่น้อง ถึงแล้วครับพี่น้อง หมายแรกนะครับ สังเกา อู้ นกเป็ดบ่เนี่ย โอ้ ปลาคือบ่อนหลายแท้
อีน้ำมัน
สังเกา สังเกาหม่อง คุณครับทีมงานกำลังไล่แทงกันอยู่ <laughs> ถ่าเสียมแม่นบ่นี่ ถ่าเสียมติ <laughs> โคตรแหลม โอ้ ดินมันเนี่ย ดินมันอ่อนอยู่นี่ เสียบจุก เสียบจุก ดินอ่อนอยู่แต่ว่าแหลมอยากหนักอยู่ กำลังแทงไล่อยู่ครับพี่น้อง ฮะ เป็นไง <laughs> แทงจนเมื่อยพี่น้อง ไม้นี่ บ่พอโตบ่ต่ำเลยครับ เดี๋ยวย้ายหม่องครับ ย้ายไม้ ย้ายไม้ ย้ายหม่องไม้ ไปครับ ย้ายไม้ครับพี่น้องคุณ ตอนนี้กำลังพากันย่างหาฮูเอียนอยู่ครับ ว่าฝนมันตกเมื่อคืนนะครับพี่น้อง วันนี้น้ำมันในขังในคลองแน่น้อยหนึ่งนะครับ เลยแนมบ่ค่อยเห็นฮู นี่ครับ เดี๋ยวรอจักหน่อยพี่น้อง รอจักหน่อย เดี๋ยวเอาขึ้นมาให้ชมนะครับ เอาเสียมมาพร้อม เอาแหลมมานำมื้อนี้ บ่ได้จักตัวอยู่ มีฮอดเบ็ดนะครับ อีกข้างหนึ่งไปใส่เหยื่อไว้อยู่ เดี๋ยวจั่งพาไปยามกันครับ เบิ่งมันสิได้บ่มื้อนี้ สิหมานบ่มื้อนี้ ภาคสอง ภาคแรกคือหมานแล้ว แต่ภาคสองสิหมานบ่นี่ ฝากติดตามกันนะครับพี่น้อง ใจเย็นๆ นะครับ รอชมครับ รอชม
ไม่ดูตัวนี้หมด
อื้อหือ บ่ทางผิดอะ
ทางไหน
ทางผิดอะ
ลงหนอง บิดพร้อมนี่ แท่งไว้บิดพร้อมดิ ทางขี่ออกมาพร้อมพุ่นน่ะ
แม่น
อู้ น้ำพดปุกๆ เลย แทงไหลมาโลดนั่น แทงไหลมาเลย ในไม้ไหมพี่น้อง แทงปลาไหลกับก้นปลาไหลบ่คือ มาพ้อฮูเอียน เดี๋ยวลองใส่เบ็ดเบิ่งครับ มื้อนี้เอาเบ็ดมานำนะครับ เหยื่อตับหมูคือเก่าล่ะพี่น้อง ตับหมูล่อปลาไหล
ตับหวาน
ตับหมูสดล่อปลาไหล ถ้ามันอยู่นะครับพี่น้อง น้ำมันสิติงนะครับ พอฮูมันแล้วก็ขุดลงไป น้ำมันสิติง บัดนี้ก็หย่อนเหยื่อลงไปโลดครับ
นี่ก็แม่นบ่เจ็บ
บ่เกิน 3 นาทีครับ
เอาเบ็ดมา
บ่เกิน 3 นาทีครับ ถ้าอยู่ กินแน่นอนครับ ฮูใหญ่พร้อม เตรียมงาน <laughs> มาสามคันรถครับพี่น้องมื้อ
ตัวนี้ประมาณ 100 กิโลของฮูนั่น
ฮูใหญ่ตัวนี้
โอ้
ฮูเท่าด้ามเสียม
พุ่นน่ะ ฮูใหญ่เด้ เห็นบ่
เออ ตัวนี้
ป๊าด พี่น้อง
ฮูน่ะ
ตัวที่งามตัวนี้
ฮูเอียนหรือฮูหนูนี่ <laughs> ฮูใหญ่คักเด้อ
เดี๋ยวอยู่ว่าอะไร
ใส่แมงสองอันดวงรถยังพี่ สองเส้นนี่
ฮูใหญ่ฮูนี่อยู่แน่นอน
เบิ่ง เบิ่ง ผมอยู่ซูมให้เบิ่งครับ
มันฉลาด มันฉลาดครับฮู
ป๊าด
ฮูเตียน
ล้มกำปั้นน่ะพี่น้อง <laughs> มันสิอยู่บ่ล่ะพี่ สองดวงรถเบ็ดเลย
ขุดน้ำ
สองเชือกเลย
เราขุดน้ำเอา
ดึงมาอยู่กันขุดน้ำมันดิ
เออ
ปล่อยมันขาดไปเลย
แหลมเฮาก็มีได้อยู่ท้ายรถ ทางมันอีก โอ้ ใช่สิเอามันได้ จังเลยฮู้ ฮู้นั่นห้อยจกบ่มีบ่ ถ้ามันอยู่ มันสิอยู่เป็นกลุ่มนะครับ ปลาไหล ตับหมูสด ตับหมูสดครับพี่น้อง เสียบลงไป อยู่แท้บ่พี่ฮูนี่
เออ ฮูนี่อยู่
จากประสบการณ์นะครับ หย่อนลงไปครับพี่น้อง เบิ่งฮูครับ เบิ่งฮู
ตกกันเลย
ฮูเบ้อเร่อหรือไร
บ่เกิน 3 นาทีครับ กินแน่นอนครับ เบิ่งกันเด้อพี่น้อง เบิ่งกันเด้อ
ฮูเท่าแขนนี่
ว้า ดึงอันขวดน้ำลงไปนำ เข้าไปในฮูพร้อมเด้นี่
อันนี้หาหมดแล้วไหววัดนี่
หาหมดแล้ว มันมีฮูเดียวอยู่สุดท้ายมัน
อุ้ย ปลา
บ่ว่าฮูนี่อะ
ฮูนี่ใส่อยู่
ติดแล้วพุ่นน่ะ อู้ ปลาตัวใหญ่แท้ โอ้ คักเลย คักเลยตัวนี้ ยังไงอะพี่น้อง <laughs> มือถือถุงพุ่น ตัวนี้บ่แม่นสิครึ่งโลอยู่บ่นี่ ตัวแรกครับ แต้มแรกครับผม แต้มแรกของมื้อนี้ครับ เดี๋ยวจะพาไปหมายเก่านะครับ หม่องที่มาใส่มื้อนั้นนะครับ หม่องที่ได้หลายๆ มื้อนั้นแหละ มาฮอดแล้วครับพี่น้อง นี่แหละครับ หนองที่เอามื้อนั้นนะครับ หนองนี่เพิ่นลอกใหม่นะครับ ฝนตกใส่พอดี น้ำเต็มหนองเลยพุ่น เอาแล้วครับพี่น้อง บอกฮูส่ำแขนได้ฮูนี่
จ้า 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 นี่ นี่ จ้า มานี่ มานี่ เห็นบ่ เห็นบ่น่ะ หางมันไงเห็นบ่น่ะ
ว้า
เห็นอยู่ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
จริงแล้วพี่น้อง
ว้า
หางจริง หางจริง
แต่มันสิกินเบ็ดบ่ มันถอยขึ้นเทิง
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พี่น้อง
ว้า ตัวใหญ่ พี่น้องเห็น ป๊าด จาน จาน
พี่น้องเห็นมันเลื้อยบ่ พุ่นน่ะ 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 พุ่นน่ะ
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เห็นอยู่บ่ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เห็นอยู่บ่
บ่กิน
มันกินเบ็ดบ่นั่น
บ่ บ่ ลูก ลูก มีลูก
โอ้ย บ่กินเบ็ดบาดนี้
มันมีลูกมัน
เอียนขึ้นเทิงมาเทิงพี่ เอียนขึ้นมาเทิงเทิง
คนใดคน
เออ ว้า ตัวนี้ก็บ่กินเบ็ดเดียว
พอโตแล้วพี่น้อง บ่กินเบ็ดว่าหั่น ตัดสินใจขุดนำครับ
ไปฮอดกัน ประมาณกิโลหนึ่งนี่แหละ
บวมเอียน โอ้โห ต้องสไลด์โค้งแถวๆ นี้แหละ
ขุดหัวเท่านั้น
บ่ขึ้นมาฮอดพี้ดอก มันสิขุดได้ส่ำคนได้จั่งใด มันบ่มีบักจก โอ้ย เบิ่งฮอยพี่น้อง
อ้าว พุ่น พุ่น
เห็นฮอยบ่พุ่นน่ะ แปนเออเติดเลยพุ่นน่ะ ว่ามันหลุมกำปั้นพุ่นน่ะ มาแถวพี้เลยพี่
พูน พูนออกไปพูน เอาไปลงหนองขึ้นพี่
อัน ไอ้เส้นเอียงก็รอบเมืองบ่
แหวนอ่อนนุชตัวนี้
ผู้คนก็มาเลยบัดนี้
ยกไปครับ
พอแล้วพี่น้อง พอแล้ว
มึง เดี๋ยวเอาเองเราจะ
ขุดน้ำ
เอาสองตัว สองตัว
ฮะ สองตัวบ่เลยเอา
หางมัน
เอา เอา
ไปกิด เดี๋ยวเจ้าต้องกำในกับแหลม
เอา เอา เอา
จับบ่อยู่เลย
กำแหลม
เออ เออ
เร็ว
โอ้ พี่น้องผม
พอได้อีก
บ่แม่นหางมัน
สองตัวบ่
พอได้ โมเมนต์นี่จ้า ไอ้จัน อีกตัวนึงมันไปแล้วผมนะครับผม
ไปแล้ว เดี๋ยวมันหมูมันโผล่ไงอยู่
โอ้ พี่น้อง
เดี๋ยว ลองคุณไปดู นี่มันไปให้นี่ตัวหนึ่งกว่า อีกตัวไหนก็ได้หน่อยหนึ่ง
ใส่ใส่ใส่
เออนี่มัน สามี
อื้อ โอ้ขุดน้ำได้อีหลีครับ
เออเดี๋ยวไปนั่นครับตัวนึงไอ้ว่าแม่นนะครับมันไปนั่นแหละ เออนั่นแม่นแม่น
โอเค
แท่งของกวางนะแท่งของกวางนะมันไปนั่นแหละตัวนึง
มันไม่ขัวออกไปปุ่น
มันมีสองตัวอาจารย์เห็นบ่ว่าหั่นตอนเฮาอันมา
เห็นหางหน่อยๆเห็นหางมันอ่ะ
เออ เส้นเสียเห็นหยัง
เลือดดิ
เลือดเลือดสีแดง
บ่เกี่ยวกันดอก
ลงไปไม่สะดุดนำขึ้น
บังบังบัง บังเป็นท่อนเป็นท่อนจับว่างลงในหม้อเลย
ผู้ตัดนี่ยังอยู่หมด
บังไฟ โอ้โหหนูเขาสุกไป
ยุบเขา นะ
อ่อมปลาไหลพี่น้องกันแล้วตอนนี้กำลังทำเครื่องอยู่กำลังเตรียมเครื่องอยู่ พูดดังไฟถ่าหมดท่านถุงนึงหรอ อันนี้ผักแก่นขมเด้อพี่น้องนี่ ผักแก่นขมนะครับเก็บมาแต่ทงเดี๋ยวสิเอามาออมใส่ปลาไหลนะฮะ อันนี้ลูกโดดครับลูกโดด ผักอีเลิศนะครับ
กูว่าเก่งว่ากูว่ามึงตายมึงตายเถอะ
โอ้โห
เก่งว่ากู
แหงนี่นะ
ฮะ
นี่ข้าวคั่วนะครับ
เอ้าแล้วคิดตื้อมาอยู่แม่นบ่
พูนพ่อครัวนะครับ พ่อครัวกำลัง คั่วยันอยู่ เดี๋ยวมาเบิ่งสูตรลับนะครับ สูตรลับสูตรลับสูตรนี้ได้มาแต่สกลเนี่ยนี่ คั่วแล้ว เอาลงหม้อเลยแม่นบ่พี่
ครับ
บ่ต้องเอาไปค้างไฟแม่นบ่แต่ค้างพร้อมกันทีเดียวแม่นบ่
ทีเดียวเลยขวดทีเดียวเลย
อันที่เห็นในนี่คือเลือดนะครับเพิ่นสิบ่เอาเลือดออกถ้าจังได๋ก็พี่ คล้ายๆว่าหมูน้ำตกแม่นบ่เออปลาไหลน้ำตก ให้มันนัวนะครับอ่อมปลาไหลน้ำตก
ผมต้องใส่ให้เบิดได้พอดี
ใส่เครื่องใส่หยังพร้อมกันหมดเลยบ่
ใส่พร้อมเลย
จังค่อยค้างทีเดียว
อืม
อ๋อ เอา สูตรใต้แม่นบ่นี่ อู้
เอาน้ำมากวนนะครับมากรองนี่ ใส่อยู่ใช่ ไม่ต้องใส่หรอก ใส่ไป
เออเอา ชูรส
เอาบ่เที่ยวบ่นะ
ชูรสลงไปแล้วอันนี้โอ้อันนี้เครื่องตะไคร้กับบักพริกแห้ง
นี่ลงไป
น้ำลงไปพร้อมโอ้ล้างครก เอา
โอ้ยหัวเอียนก่อน
เทลงเลยบัดนี้
โอ้เห็ดให้ที่แตกอยู่นี่ก็ตัวเขียวมีขนเหรอ โอ้พริกพี่ตะเพ็ดบ่ล่ะ
ตรงเองตรงเองอู้ เอา
เอาไว้อยู่บ่หากินผมก็บ่ปลูกผู้นี้โลด
อือเอาไปโหลดกัน ไป
มีลูกโดดอยู่หรอกพี่
โดดอันนี้
ใช่มา
เอาทานเอาทานใส่ตะเกียบเอาทานใส่
เอา ข้างหม้อเลยบัดนี้
เฮ็ดเพื่อมาได้
ไป
ไอ้มา
ฮะ
หากันผมปลูกนี้บ่เกิดบ่
หมูเกิดกับท่านบ่นี่มือคนเหรอครับ
ข้างเลยบัดนี้ ปิดฝาบ่นี่
นะ บ่ต้องหรอกข้าหม้อฟดคราวเดียว
สูตรใต้เด้อครับนี่ สูตรอ่อมปลาไหลสูตรใต้นะครับใต้ภูพานลงมาหน่อยนึง
อืม ยังแดงครึ่งอันนี้ยังไง
ใต้
ใส่น้ำแดงใส่เอ็นบ่อยน้ำบ่
อืม
ฟังคุณบ่ค่อยดีปานใดดอกเอาหัวหมาแช่ตู้เย็น
<laughs>
เอาเจ้าบ่ได้ล้างก่อนบ่
ลูกโดด ลูกโดดนะครับ ลูกโดด
ให้มา
สูตรนัวได้สูตรนี้
เจ้าบ่ได้ล้างก่อนบ่มันคือเลือดแดง
ล้างเองจ้ะ
สูตรนี้สิบ่เอาเลือดออกนะครับ
โอ้อาจารย์ก็เฮ็ดให้เจ้ากินจนว่าเมียออกลูกก็บ่เห็นบ่
สิเอาเลือดไว้มันจั่งนัวนะครับ
ผู้ใดว่ามันคาว แต่ว่าตอนนี้อย่าไปคนมัน
เบิ่งอันหลังจากเจ้าไปเก็บของ
กันหม้อบ่เดือดน่ะอย่าไปคน อยู่ซื่อ นี่ ขาว
ๆ เป็นไงพี่
แล้วก็ใส่น้ำ
เสียบเบิ่ง เสียบเบิ่ง แซ่บบ่
อร่อย อร่อย
<laughs> น้ำแดงก็ดี
ใจเย็น ใจเย็น <laughs> รอจักหน่อยครับ ครับ เริ่มได้ที่แล้วพี่น้อง ใส่ผักแกดขมลงไปแล้วครับ เอาขั่ว เอาขั่วลงไปจักหน่อย มันหอม บัวบัว
โอ้ ห้ามบ่อยู่ด้วยความโมโหของมัน ว่าหน้าห้ามมาลำซิ่งเลยทั้งเดือดมัน
ใส่แห้ง ใส่แห้ง โอ้ หอมเลยพี่น้องเอ้ย
น่ากินมาก
อ่ะ ได้การแล้วแม่นบ่นี่ เอา เดี๋ยวสิชิมให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ฮ้อนๆ เลยครับ หอมข้าวคั่ว
โอ้ น้ำแข็งใส่บ่
ป๊าด พี่น้องเอ้ย แซ่บที่สุดในโลกเลยสิบอกให้ เอา โอ้ โจดบั้งไฟ เอาผักอันนั้นมาใส่อีกเนี่ย
เออ นี่แหละผู้ที่ดัง โอ้ เป็นพระเอก เออ กลับไปบ้าน
ปง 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 เออ เออ ฮ้อนบ่
บ่ เย็น
โอ้
ปากมื่นแบบว่ามึงโป่ง
ฮ้อนก็บ่บอกเด้
ตักใส่ถ้วยบ่ดี
เอาไปกิน กินซะก่อน โอ้ย
เอามีเขา
เออ เข้า
ตักเป็นตอนเลย
โอ้ ทางเขาเอ่ยมา มันเราสิมาส่งอันนั้นอยู่
เขาไม่ได้มา สั่งทีละอย่างสองอย่าง
ตาย เสียดายถ่านในบ้านนี่ หมอเจ้า
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
เก็บไฟบ่น่ะ
โอ้ มันจะแซ่บแท้
ปลาไหลนี่
เป็นก็จังเหมือนนั้นบ่ไอ้มอด
ไอ้
คือกันนะครับ
จังใดก็พี่ ไอ้เฮ็ดให้มันเป็นพวงๆ ที่เฮ็ดจังใดก็
ปลาไหลไข่เต็มท้องเลย
สับสับสับซื่อๆ ติ บ่ต้องสับให้มันขาดแม่นบ่
สับให้มันขาด
สับกระดูกมันบ่น่ะ
สับอยู่ครับ กระดูกขาด
คือบ่ขาดเลยกัน
มันสิเป็นแว่น เป็นแว่น มันสิ
ตามฝีมือคน
มันสิตักกินไอ้ตอนละคำ ตอนละคำพอดีเลยแม่นบ่ ไป จัดโต๊ะพี่น้องบัดนี้เฮา
ถ้าถอดบ่ได้ใส่นอนข้ามคืนเลยเนี่ย มื้อแลงให้ใส่นอนเลยเนี่ย
อ๋อ อ๋อ แจกข้าวไปหน่อย เออ
หายไง
โอ้ อ้ากันนะ เอาชิมอมเย็นกันนะ
เออ
สุดหมอมันไข่นะผมเห็นหมอเลี้ยงไว้หูอยู่เลย
นี่กับไข่เนี่ย
โอ้เอียนไข่พี่น้องผม
ไข่หรือขี้กระเดียนเนี่ย
ไข่มันบ่น่ะ
ไข่เอียนไข่เอียนไข่ ออมเอียนพี่น้องใส่ผัก
กินเอียนตัวหน่อยมันก็ยังกินเดียนบ่แซ่บบ่มัก
แซ่บบ่แซ่บบ่
นั่นน่ะไข่มันน่ะ
น้อยอันนี้น้อยตัวน้อย น้อยถามอาจารย์น่ะ ถามอาจารย์หญิง
ชิมน้ำนะ
น้อยตอนนั้นบ่
ชิมน้ำนะชิมน้ำนะ
ในไข่มันน่ะ
ใครใครมันน่ะครับ
โอ้ย
เนี่ยจ้าจ้ามันเลยครับนี่
ปลาไหลไข่พี่น้อง
ใครใครปลาไหลมันหน่วยใหญ่เด้
โอ้มันสิออกลูกตัวนี้
ผมใหญ่นะมันไข่มันมัน
ไข่ปลาไหลยังไงมามันเลย
อ้อมปลาไหลใส่ผักไก่เอียงผักแก่นคม แซ่บอยู่พี่น้อง นะวันนี้
มันจะเป็นประเด็นอีกบ่ว่าปลาไหลไข่ไปเอามันมาอย่างอีก ว่า
มันบ่เกี่ยวดอก
แหมหมู่ดราม่าก็จับ
ไอ้พวกไอ้ดราม่ากูจะบอกให้ฮู้ว่าเมื่อต่อไปอันเพิ่นทำทาไปทายที่แรกว่าอันนี้ปลาไหลไข่นะครับผมจะบ่เอาเด้อเมื่อต่อไปมันบ่ทายแต่มันไปเอามากิน อย่าอย่างว่า
จะลงไป
ตะเขานะ
ใหญ่ หมอน
จะพาหมอนไปรดน้ำมอน น้องปิง